สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา โกง adpocket ครับ ที่การง่ายๆนะครับก็คือนี่ครับ แต้ม การสะสมกิจกรรม เพื่อรับแต้มฟรี แล้วก็ กด เช็คอินไป แล้วก็กดออก ก็กดเข้าไปใหม่ แล้วมันก็จะมีมาเหมือนเดิมแล้วก็กดอีก ก็กดออก แล้วเข้าไปใหม่ แล้วมันก็ขึ้นมาอีก แล้วก็กดออก แล้วเข้าไปใหม่ เข้าอีก เราก็กดออก เข้าไปใหม่ ดูครับแต้มผม ประมาณ 7,558 ผมจะทำให้ดูใหม่ กดเข้าไป แล้วกดเช็คอินอีก แล้วก็เป็น 68 เป็นไงครับ โกงแบบง่ายๆ ต้องซีเรียส ฝาก ติดตามฝาก Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ